ใส่ไข่ไม่ใส่ขิงนี่ เลือกเองไหมคะไข่จะได้รู้ว่าใบไหนดี อ่าโอเคเสี่ยงเอานะ <laughs> เอ้ยลุ้นไงลุ้น เป็นไข่เสี่ยงทายนะจ๊ะ หนึ่งสองสามนั่นไงสวย
นุชชี่
ขา
ปัญหาอะไรนักหนา
<laughs>
นุชกับไอ้ไข่ในโจ๊กเนี่ย
ปัญหา เรื่องไข่เนี่ยนะคะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขออนุญาตเก็บมือกันค่ะ
เอ อ
เรื่องไข่มันเป็นปัญหาของนุชมากเลยนุชเนี่ยนะพยายามดูไข่ของหลายๆคลิป
เออ อืม
วิธีการต้มเนี่ยมันก็ลักษณะไข่เนี่ยมันก็ต่างกันหนูก็ลองมา
เออ
เหลว
เราทำตามสูตรเลย
ใช่อ่ะเปลี่ยนวิธีใหม่
อ๋อ อ่าฮะ
ไข่แข็ง ไข่แข็งเป็นไข่ต้มลูกค้ากินไปอ้าวได้ไข่ต้ม
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นเรื่องสนุก
ไข่แข็ง เป็นความสนุกของทางร้านเราว่าวันนี้คุณจะได้ไข่อะไรไป
เออ
ว้าววันนี้ไข่สวย
เออนี่ไข่สวยนะ
แม่วันนี้ไข่สวยมาก ลุ้นทุกวัน ว้าวอ้าวไม่ค่อยสวยแล้ว <laughs> ทำวันนี้ให้มันมีความสุขให้มัน สนุกทุกวันเราจะได้อยากทำมันทุกวันมีกำลังใจทำมันทุกวัน
นุชชี่มี roommate
อ่า
roommate ในความหมายในชีวิตของนุชชี่เนี่ยมันคือคนที่อยู่เคียงคู่กัน
มันคือคนที่อยู่เคียงคู่กันค่ะ
เออเดี๋ยวครับเคียงคู่กันมันเป็นแนวนี้
<laughs> อ๋อเคียงคู่อ๋อ
เคียงกันเป็นแนวนี้อันนี้เขาเรียกเคียงคู่อันนี้เคียงคู่
ใช่ อ๋อเคียงคู่ใช่
นุชชี่จ๋า roommate ที่อยู่เคียงคู่กับเรามาเขาเป็นใคร
ค่ะ เอ่อเป็นผู้ชายคนนึงค่ะชื่อฉัตรนะคะเป็น
อืม ชื่อคุณฉัตรนะฮะ
ใช่ผิวขาวหน้าตาดีค่ะ
ว้าวเว้ย
ว้ายเรียกคู่ชีวิตไม่ได้ค่ะเดี๋ยวลูกค้าหายหมด <laughs> ให้เรียกว่ารูมเมทดีกว่าสนิทแนบแน่นกันมาสิบสามปีแล้ว <laughs> ผู้ชายที่น่ารักคนหนึ่งค่ะนิสัยดีอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีทำให้เราเนี่ยมีพลังบวกด้วย
ครับ อืม อืม ครับ
เราก็เลยได้ส่งพลังบวกเนี่ยให้กับทุกคนไปอีก
เราเจอคนที่คิดบวกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เมื่อมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็มาเสริมกัน
ถูกต้อง
และมันทำให้สิ่งที่เราคิดเนี่ยเราไม่โดนถอยหลัง
ใช่ใช่
เราไม่โดนหยุดอยู่กับที่
ถูกต้องค่ะ
เราพร้อมเดินหน้าเพราะคนนี้ก็พร้อมเดินหน้ากับเราด้วย
ใช่เขาเขา support ทุกเรื่องทุกเรื่องจริงๆค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือว่าจะล้มเหลวอะไรแค่ไหนเขาก็จะบอกว่าทำไปเลยไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้
อืม อืม ครับ ซึ่งอันนี้ อันนี้แปลกมาก
ใช่
ลองคนที่อยู่ด้วยกันแล้วทำอะไรสักอย่างสองอย่างแล้วไม่สำเร็จยังไงมันก็ต้องมี
อ่ะมันต้องโดนอ่า
ห้ามมีปรามมีทะเลาะกันแต่นี่ไม่เลย
ไม่ ไม่ค่ะ
ทำต่อเฮ้ยสะใจมันมันจริงเลยกับความเจ๊งเนี่ย
ทำไป ทำไป
นุชกับผมก็ทำ ทำกันมาหลายอย่างทำแล้วก็เจ๊งก็คือมันไปไม่ได้ในในอาชีพนี้งั้นเราเราลองหาอาชีพใหม่ไหมอันไหนที่มันพลาดไปแล้วจบไปแล้วก็คืออ่ะเราอย่าไปคิดมันเนาะเราไปจมอยู่กับความคิดอันเนี้ยเหมือนเราก็ยังวนอยู่กับความความรู้สึกนั้นนะครับมันก็จะทำให้เราไม่มีความสุข
เขาเนี่ยเข้าใจ
ค่ะใช่
ในสิ่งที่เราทำแล้วเขาก็คิดไปเหมือนกับเราด้วย
ค่ะ โชคดีมากๆที่เจอคนที่มีความคิดเดียวกับเรา
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะ support เราทุกเรื่อง
เวลาเจอปัญหาตอนช่วงแรกอาจจะรู้สึกแบบว่าไม่ดีบ้างแต่เขาเป็นคนที่ที่คิดบวกเขาจะพยายามหาเหตุผลหามุมมองอะไรในแนวบวกเนี่ยมาทำให้ปัญหานั้นอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา คือหลายคนที่แบบเห็นเขาเห็นดูคลิปเขาหรือว่าได้พูดคุยเขาอ่ะ ทำให้คนคนนั้นอ่ะมีกำลังใจขึ้นมา กลายเป็นคนคิดดีครับกลายเป็นว่าอ๋อปัญหามันก็ก็มีเหมือนกันนี่นาพี่คนนี้เขาก็เป็นกลายเป็นเหมือนเออมันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่เนาะความล้มเหลวอ่ะคือจุดจุดหนึ่งที่คนต้องผ่าน
นุชชี่กับคุณฉัตรพอเก็บร้านโจ๊กปุ๊บตอนเย็นมี
ค่ะ หม่าล่า
หมาล่าเอาสิ
เวลามันเหลือคือขายโจ๊กช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายมันก็เหลือแล้วเราเสียดายที่เราก็เลยอ่ะหาหมาล่ามาขายแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขายเองจะเสียบไว้แล้วก็ให้น้องขายก็คือเป็นรายได้ของน้องอีกทางหนึ่งอย่าไปถามใครว่าอร่อยหรือเปล่าให้มาลองด้วยตัวเองนะจ๊ะ
การอุดหนุน
ถูกต้อง
จากแฟนที่มาจาก TikTok เยอะมาก
ใช่ค่ะโอ้โหต้องขอบคุณมากๆเลย
ไกลสุดมาจากไหน
วันนี้ไกลสุดมาจากฝั่งธน
โอ้โห
ใช่ค่ะไม่ว่าจะไกลจะใกล้หนูดีใจมากๆที่เขาแบบคุยกับเรามาพูดคุยตั้งใจมาหาเรา
อืม ตั้งใจมาหาเราแล้วมาอุดหนุนเรา
แล้วบางคนนะคะไม่รู้จักกันเขาสนับสนุนถึงขนาดป้ายร้านทำร้านให้ทำนู่นทำนี่ให้ซื้อของมาฝากมาพูดคุยคือนุชก็รู้สึกแบบดีมากๆเลยค่ะจากคนที่ไม่ไม่รู้จักอ่ะคนไม่รู้จักกันอ่ะหนูได้รับการช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าเยอะมาก
อืม พลังบวกของเราที่เราแสดงออกไปด้วยความเป็นตัวตนของเรานี่แหละ
ๆใช่ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เราได้รับสิ่งเหล่านี้กลับมามันมีคุณค่าเหลือเกินนะ
ถูกต้องมันมีคุณค่ามากๆค่ะ โอ้ยเขิน ขำมากเลยอ่ะ
รู้สึกดีใจครับเพราะว่าดูเขามีความสุขมากคือเขาเป็นคนที่จะมีความสุขเวลาใครมาบอกว่าเนี่ยเห็นน้องอ่ะแล้วพี่มีความสุขจังเลยเขาจะนั่งยิ้มเขาทุกวัน
ขอบคุณมากนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้พี่บอยก็ทราบมาว่านุชชี่ได้เตรียมทำโจ๊กไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านแถวๆนี้เพราะช่วงนี้เขากักตัวโควิดกันนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะใช่
หลายครอบครัวหลายอาชีพหลายคนได้รับผลกระทบจากโควิดตัวนุชเองตัวฉัตรเองก็ไม่ได้สบายแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเราอยากจะแบ่งปัน
ค่ะ ใช่ ก็ได้แบ่งปันเล็กๆน้อยๆถึงจะไม่มากแต่เราก็ยังได้แบ่งปันทุกวันอย่างทุกๆวันนะคะถ้ามีคนขายของเก่า
ครับ ครับ
หรือว่าคนหาบเร่แผงลอยมาหนูก็จะโบกให้เขาจอดแล้วก็เอาโจ๊กให้เขา
อืม อื
ถ้าเราไม่ได้แบบไปแจกตามบ้านเนาะ
มสาธุ โอ้โหน่ารักจังเลยครับวันนี้ในเมื่อพี่บอยมาแล้ว
ทำอย่างนี้ทุกๆวัน ค่ะ
รายการ Positive Sunday มาตรงนี้แล้วขอร่วมทำสิ่งดีๆกับนุชชี่หน่อยเถอะนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ขอร่วมขึ้นรถของนุชชี่ in the Van แล้วเอาโจ๊กเนี่ยไปมอบให้กับชาวบ้านแถวนี้ให้เขาได้ชื่นใจกันหน่อยนะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะใช่
เอ๊ะบ้านไหนได้ไข่เอาไหนก็สนุกกันไปว่านั้นไปแจกโจ๊ก
ค่ะ ไปค่ะ
โอ้ยวันนี้เราได้ตักโจ๊ก
หมายยกสูงๆนะ
โอ้ยยืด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 
เปลี่ยน ว้าไม่ธรรมดา
ใช่ไม่ธรรมดา
เปิดอีกสาขาหนึ่งได้เลย
ผมกับนุชชี่นี่ล้างแอลกอฮอล์สะอาดแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ล้างข้อศอกเรียบร้อยแล้วค่ะแต่มือยังเหมือนเดิม
เออมือแต่ค่ะข้อมือแต่ค่ะ ข้อมือนี่แหละ
ได้ไหมเอาพี่บอยเดี๋ยวหนูทำเองเนาะเดี๋ยวหนูทำเองเนาะเดี๋ยวหนูทำเองดีกว่า นะโอเคดูดูจากทรงแล้วหนูทำเองดีกว่า
คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากจะมาอุดหนุนโจ๊กชาลีของนุชชี่อดใจรอนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากตอนนี้นุชชี่ติดภารกิจส่วนตัวส่วนตัวทำให้ต้องปิดร้านโจ๊กไว้ชั่วคราวครับเมื่อเสร็จภารกิจแล้วจะกลับมาขายโจ๊กอร่อยๆให้เราทานอีกแน่นอนครับแต่ยังสามารถมาอุดหนุนหมาล่าที่ยังเปิดขายตามปกตินะครับ
ใช่ยายขายให้เขาไปเสี่ยงเอา
เย้
ฮัลโหล
ฮัลโหล เรามากินโจ๊กกันเถอะนี่
มา
มาเอาโจ๊กลูก เนี่ยเห็นไหม
ครับ
น้องคนนี้ลำบากมากๆเลย
กินให้อร่อยนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ับ ขอบคุณนะคัะ
บ น่ารักมาก
ค่ะไปบ้านหลังต่อไป
นี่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 นุชชี่นี่ด้านนี้ด้านนี้ไหนให้ตัวเล็กตัวน้อยหน่อยสิ
นี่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 
ดีครับเอาโจ๊กไปกินนะแบ่งคุณปู่คุณตาด้วยนะนี่นะลูกนะกินนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลย หมดแล้วเรียบร้อยไปจ้า
ว้าว นุชชี่ได้เป็นความสุขให้กับคนที่เครียดอยู่ในทุกวันนี้ได้มีรอยยิ้มและหัวเราะ พลังบวกและความคิดบวกของนุชชี่ได้ผลครับ และรายการ Positive Sunday ก็มีกำลังใจมอบให้กับคุณนุชชี่ In the Van ด้วยครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันนะครับ